โอ้ยพระเจ้า
โดนซะแล้ว
แล้วเธอเข้าไปทำอะไรในนั้นเนี่ย
เอาเธออีกแล้วเหรอ ระวังโอ้ยเออ
โอ้ไม่นะ จะมาเร็ว
โอ้ยนายช่วยฉันไว้ ออกไปนี่แฟนฉันนะ
เฮ้ย
อย่าไปยุ่งกับเธอแต่ฉันแค่โอ้เขาใจดีกับฉันมาก รูปนี้นายน่ารักจัง ถ้าได้คบกันก็ดีสิ เอ้าแต่ฉันต้องเก็บเป็นความลับไว้ก่อนฉันต้องซ่อนมันแต่ที่ไหนดีล่ะ นั่นแหละปลอดภัย แต่มันเออมันสูงเกินไปเออเออเออ ฉันเอื้อมไม่ถึง ฮะใช่แล้วกล่องนี่ทีนี้ก็เอื้อมถึงแล้ว อ่าฮะได้แล้วเออเออโอ้ไม่
ฮะ อะไรน่ะ ฉันทำเอง
ว้าวนายช่วยฉันไว้
เออฮะนั่นกลิ่นอะไรน่ะ กระเทียม
โอ้เกิดอะไรขึ้นอะไรกันเนี่ย หรือว่า นั่นกลิ่นอะไรน่ะ อีกลิ่นรักแร้ของฉันแหวะ กลิ่นข้าวดีกว่า ขอนั่งตรงนี้ได้ไหม ยูฮู
อะไร
ฉันขอโทษ
เงียบๆหน่อยสิ
ฉันนอนไม่หลับเลย
เอาเถอะช่างมัน
นายทำแบบนั้นหรอ
เฮ้ยทำอะไรอันนี้เหรอ ก็แค่น้ำมะเขือเทศน่ะ
เอ้าฉันนี่โง่จริงๆ ฮะ โอ้เย็นมากเลย
อุ๊ยเออฉันต้องไปแล้วล่ะ
ฮะเขาเป็นอะไรเนี่ย อืมมาหาคำตอบกัน
เฮ้ยเปิดนะ อุ้ยไม่มีใครเห็นใช่ไหมเนี่ย
โหแรงเยอะมากเลยไปกันเถอะ
ฉันดูเป็นยังไงบ้าง เท
ต้องเข้าไปใกล้อีก
อะไรน่ะ เอาไง
ไงสุดหล่อ ฉันมีบางอย่างให้นาย
อืมของโปรดเลย น่ากินจัง นี่แหละที่ฉันต้องการ
แล้วเงินล่ะ
รู้แล้วรู้แล้วนี่ไง
ขอบใจ
อืมสุดยอด
ฮะค้างคาวเหรอ เอาของรักของฉัน ธุรกิจไปได้สวย โอ้โห เธอด้วยเหรอพระเจ้า เป็นไปไม่ได้ไม่เป็นไปไม่ได้ ไหนหาข้อมูลหน่อยสิ เขากลายเป็นค้างคาว ผิวของเขาเย็นเฉียบ เขาดื่มของที่เป็นสีแดง เขาเป็นแวมไพร์ เจ๋ง ฉันก็เป็นได้เหมือนกัน แค่ต้องทำตามคำแนะนำนี้ อ่าฮะ เริ่มจากแต่งหน้าก่อน มาเริ่มกันเลยดีกว่า ไฮยะไม่ไม่ใช่วิธีนี้ มาเริ่มกันใหม่เถอะ ฉันต้องมีผิวซีด ถ้างั้นเออเออเออชิว ว้าวตอนนี้ซีดเลย เสร็จแล้วตอนนี้ก็ตา ฉันว่าฉันมีของที่ใช้ได้ในนี้นะ นี่ไงมาลองใส่มันกัน และถ่ายวิดีโอ TikTok ด้วย นี่คือก่อนใส่ และหลังใส่ เคี่ยวกันด้วย คมกริบเลย ฉันพร้อมดูดเลือดแล้ว และตอนนี้มาแต่งหน้ากัน เลิศทุกสายตาต้องมองมาที่ฉันโดยเฉพาะสายตาเขา เลิศมากแวมไพร์สาวทีนี้ save ได้ <sighs> ผมของฉันฉันต้องเปลี่ยนทรงหวังว่าวิธีนี้จะใช้ได้นะ <coughs> ให้ตาย เอาเถอะก็คุ้มอยู่ <coughs> อีขยะแขยงแหวะ ตอนนี้ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ ว้าว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ได้แล้วทีนี้มาดูกันว่าทำไงกับมันได้บ้าง ฉันเปลี่ยนมันเป็นชุดหรูโดยใช้เวลาไม่นาน เออว้าวแต่ฉันว่ามันขาดบางอย่างไป ใช่แล้วต้องมีนี้ด้วย ฮึอือไม่นะไม่ปล่อยฉันไป เออได้มาแล้ว ว้าวดูดีมากเวอร์ และตอนนี้มาเลือกรองเท้ากัน perfect ตอนนี้ฉันก็พร้อมเปล่งประกายแล้ว หลีกทางหน่อย รู้สึกเลิศมากเวอร์ โอ้นั่นเขานี่ไง
ว้าวเธอดูดีมากเลย
เฮ้
ฮะ
อะไรเนี่ย อุ้ย อย่าขี้แพ้ ไม่นะ ทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย
เดี๋ยวฉันเอาออกให้
เฮ้หยุดเลยส่วนเธอออกไปเออเออโอ้ย
เธอทำอะไรน่ะ
อย่ามายุ่ง
โอ้ โอ้
ฉันจะจัดการเธอเอง ไม่ได้โปรดอย่าทำร้ายฉันไม่
เอาล่ะที่รัก เฮ้ย มานี่มาหาฉันมา เดี๋ยวเข้าฉันอยู่นี่ เสร็จฉันละ ไม่ต้องห่วงนะทุกอย่างโอเคแล้ว
หวังว่านะเออถ้างั้นรบกวนหน่อยนะ
ได้สิฮ่า ฮะเคียวฉัน ไม่นะ
ฮะนายไม่ใช่แวมไพร์จริงๆหรอกหรอ ฮะ
ฮะใครนะมาขัดจังหวะตอนนี้
หวังว่าจะมีลูกอมให้เยอะๆนะ Trick or treat
โอ้เลือดเด็กหวานๆหน้ามามฮ่าฮ่าฮ่า
แย่แล้ว ช่วยกัดหนูหน่อยได้ไหมคะ
ว่าไงนะ
เออ เออ ปิดม่านเดี๋ยวนี้นะ เกือบไป ได้เวลาเริ่มกิจวัตรกันแล้วต้อง warm up ร่างกายสักหน่อย ต้องทำลายสถิติให้ได้ สามวิเอง yes เอ่ออุ๊ย หน้าใสเกินไปไหม เอ่อเอ่ออะไรติดเขี้ยวฉันเนี่ยฮะอี มันติดอยู่ได้ไงเนี่ย จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวย เจลอาบน้ำใหม่นี่หอมดีจัง สดชื่นเหมือนมีชีวิตอีกครั้งเลย อืมแต่งตัวดีกว่าเรา ทาดาฮะยังกับฮอบบิทแน่เชยระเบิด ว้าวต้องงี้สิ ไปโรงเรียนกันเถอะบายค่ะแม่
เดี๋ยวจ้ะลูกรัก
ฮะ
โถเอ้ยลูกลืมเข้ากล่องนะจ้ะ
ขอบคุณค่ะแม่ <laughs> เยี่ยมเลย เอ๊ะ
หนูลืมจุ๊บหมามีหรือเปล่าจ๊ะ
โอ้ยแย่แล้ว
มา
ยังเป็นคราบอยู่เลย
เฮ้ยเสื้อตัวใหม่สวยดีนะตัวเอง
แหม ขอบใจจ้าก็ว่าไป
<laughs> ดูดีนะเนี่ย
คริส <laughs> คิดแย่งซีนฉันเหรอหล่อนเป็นใครกันฮึม คิดจะลองดีกับตัวแม่งั้นเหรอ อุ๊ย
ฉันรับเอง โอ้
เออโทษที yes หน่อยฝากไว้ก่อนเถอะอย่า
เธอโอเคไหม
เออจ้ะฉันราเชลเออเอาหน้ากัดจัง
เฮเชลเออลุกขึ้นก่อนได้ไหม
เอาได้จ้ะโทษทีนะ
เออโอเคไว้เจอกันนะ
เออบายคริส ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้เลย ที่นี่มันอะไรกันเนี่ยหล่อนเป็นใครกันหน้าหมันไส้จริง ต้องต้อนรับน้องใหม่สักหน่อย เออ นั่งให้สบายนะสาวน้อย <laughs> เอ้าเธอมาแล้ว เอ้านั่งตรงนี้ดีกว่าเรา เออฮะกลิ่นอะไรน่ะ ซอสมะเขือเทศเหรอ อืมหอมดีจังเย่ชักหิวแล้วสิเรา น่ากินจังเออไม่ดีกว่า
ฮะอะอะ อะไรเนี่ยของ
คนนี้ดีไหมเออโทษค่ะ
โอ้ โอ้ใครนะ
หรือเธอดีเอออีเหม็นเขียวฮะหัวเราะอะไรกัน โอ้ไม่นะกระโปรงฉันเลอะซอสเต็มไปหมดเลย ฉันเกลียดโรงเรียนนี้บ้าบอที่สุด
โอ้เฮ้ยร้องหน่อยโอ้
โอ้ โอ้ตายแล้ว
เธอโอเคไหมเรเชล
เออจ้าขอบใจนะคริส
โอ้แย่แล้วเรเชลเธอเลือดออกนี่เป็นอะไรหรือเปล่าเรียกรถพยาบาลเถอะ
เออไม่เป็นไรจ้าฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
แค่เห็นเลือดก็ลมจับแล้วเราเออ โอ้ยกระดาษบาดมือ โอ้ยโอ้เจ็บจุงเบย
อ๋อ เลือดสดสด หอมจัง มาให้หม่ำซะเถอะโอ้
ทำอะไรของเธอนะเรเชล
โอ้ เออ <coughs> หนูไม่ค่อยสบายค่ะ
อ๋อ
แปลกคน
โอเค
ฮู้เกือบไปแล้วท้องจ๋าอย่าเพิ่งร้องนะยังหิวอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวนะ น้ำแดงแรงฤทธิ์ เออ
เฮ้ย
โอ้
ห้ามกินในนี้นะ ได้เวลาสอบแล้ว ฮะไม่ได้เตรียมตัวเลย
โอ้อะไรเนี่ยอืมคิดอะไรดีๆออกแล้วฉันจะซ่อนน้ำไว้ตรงนี้ แล้วก็เสียบหลอดลงไปในขวด แว่นนี้จะช่วยบังเอาไว้ ว้าวเก๋ไก๋สไลเดอร์ เครื่องมือแอบดูดน้ำฉันพร้อมแล้ว ใครก็มาขวางการกินฉันไม่ได้เย้ <laughs> อร่อยจังนี่แหละผู้ชนะ
ฮะเสียงอะไรนะ ฮะทำไมแว่นของเธอดูแปลกๆจัง ไม่จริง เธอกำลังดูดเลือดเหรอ โอ้พระสงฆ์เอ้ย
เด็กเนิร์ดก็เงี้ย วันนี้มีอะไรกินน่ะ อีไม่ชอบมิลเชคเลย เบอร์เกอร์เหรออีของแบบนี้กินเข้าไปได้ไง
ฮะไงเรเชล
ไง
อยากกินเบอร์เกอร์ด้วยกันไหม
เอาสิจ๊ะ
ดี อ่านี่ เอาไปเลย
เออคือขอบใจจ้า
ขอต้อนรับสู่โต๊ะส่วนตัวของฉันนะ <laughs> โอ้นี่แหละของดี อืมลองสิ
เออจ้าจ้า เวะ อืมก็ดีนะโอ้ไม่นะ
โอ้เออเออ
โอ้คริสฉันขอโทษนะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเช็ดเองไม่งั้นมากินเบอร์เกอร์เรากันเถอะ
เออจ้าจ้า ฉันต้องกำจัดเจ้านี่เจ้าเบอร์เกอร์งี่เง่าไปไกลๆเลย อี อืมคิดออกแล้วนี่สิเครื่องดื่มแวมไพร์ตัวจริง อืมอุ๊ย
<laughs> สะอาดเอี่ยม ว้าวเธอกินเบอร์เกอร์หมดแล้วเหรอ
อ๋อใช่ ฉันหิวมากน่ะ
เออเรเชลมีอะไรติดฟันเธออยู่น่ะ
โอ้จริงเหรอ เดี๋ยวฉันมานะ
เดี๋ยวไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เออ เออเบอร์เกอร์เหรอ มาได้ไงเนี่ย ใครสนล่ะ
น่าอายจัง แต่ตอนนี้แหละเหมาะเลย โอเค มาต่อกันเถอะ อืม น่าจะเผ็ดอีกนิดนะ ไหนดูกล่องอาหารสิ ว้าว แม่นี่รู้ใจฉันที่สุดเลย ซอสพริกสำหรับสาวแซ่บตัวแม่ เพิ่มความเร่าร้อนกันหน่อย
ไงราเชล
ไงจ๊ะ หยดลงไปอีกนิด โอเค ทีนี้มาลองกัน อืม
โอ้ เรเชล
โทษทีค่ะ
โอ้ยเรเชลเธอถูกทำโทษอีโอ้ยจมูกฉัน
โอ้ต้องหาอะไรแก้เผ็ด โอ้เร็วเข้าสิอืมโอ้ฮะเดี๋ยวนะ อีโสโครกชะมัดแต่ไม่มีทางเลือกแล้วโอ้ ต้องอย่างนี้สิใครยังชั่ว สดชื่น
เธอมีปัญหาแล้วสาวน้อย
โอ้ งานเข้าแล้วเรา
เธอทำอะไรคะ ค่ะค่ะครูโจนาธานอืม
เออ เออ
แม่รับไม่ได้ ลูกต้องทำงานพวกนี้
เอองานอะไรคะ โหหนักอึ้งเลย อะไรเนี่ยยาวอย่างกับกำแพงเมืองจีนเลยแล้วฉันจะทำไงไหว ว้าวคริสชวนฉันไปเดทล่ะแต่ฉันต้องทำงานพวกนี้ ให้มันได้งี้สิ อีเลอะเทอะจังไม่มีใครเคยล้างมันเลยหรือไง ฉันมีอะไรให้ทำเยอะเลย งั้นมาเริ่มกันฉลามนั้นชอบงับคุณส่วนฉันนั้นชอบคุณงับ เสร็จแล้ว ต่อไปเป็นอะไร ฮะละลายไก่แช่แข็ง ไก่เนี่ยนะ มันอยู่ไหนล่ะ เอ้าอยู่นี่เอง เอ้าเย็นเจี๊ยบเลยไม่มีเวลาแล้ว ต้องใช้เคล็ดลับแวมไพร์ มาสร้างหอคอยกัน ระวังมือด้วยนะเพราะน้ำนี้มันร้อนจี่เลยล่ะ เรียบร้อยทีนี้ก็แค่รอฆ่าเวลาด้วยหนังสือแวมไพร์เล่มโปรดของฉัน นานจังเลย เออโอ้เผลอหลับซะได้ มาเช็คดูกันเถอะ
เอาเยี่ยมเลย
เอาไหมนะทำไมแข็งอีกแล้วล่ะ เอาจริงดิ แบบนี้คงต้องใช้ตาเลเซอร์ซะแล้ว เออโถเอ้ยอืมพอกันที อืมรายการยาวเป็นหางว่าวเลยโถ ต่อไปรีดผ้าอืม ฮะกลิ่นอย่างกับเนื้อย่างเลยแฮะโอ้โอ้มือฉัน ช่างเหอะเปิดโหมดเร่งความเร็วดีกว่า เรียบร้อย อะไรต่อนะเอ่อดูดฝุ่นเหรอไม่มีปัญหาอ่ะโซฟานี้เบาจัง ยกมือเดียวยังได้ โอ้โหมาปัดฝุ่นกันให้เกลี้ยง โอ้อุ๊ยโอ้ได้แล้ว ฉันเหนื่อยแล้วหนีไปเลยดีกว่า เยี่ยมเลยแม่หลับอยู่ โอกาสทองของฉันละ ฝันดีนะคะแม่ ฮิ โอ้แย่แล้วเกือบซวยแล้วเราโอเคพวกเราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะ แกล้งทำเป็นว่าแกอยู่ตรงนี้แล้วกันนะโอเค
ใครกล้ามาปลุกฉัน ฮะ ทำไมไก่โอ๊กไม่อยู่ตรงนี้ได้ เออ เออ ช่างมันเถอะ หลับต่อดีกว่าเรา
อืม ทำไมเธอมาช้าจังนะ โอ้เรเชล
ไงคริส
เธอโอเคไหม
จ้าแต่ฉันมีอะไรจะบอกเธอ
เออโอเค บอกมาสิ
ฉันเป็นแวมไพร์ดูสิตาฉันแดงแจ๋เลยและก็มีเขี้ยวด้วย
โอ้ ฉันก็เป็นแวมไพร์เหมือนกันเห็นไหม
ฮะจริงดิ
ผีย่อมเห็นผีเหมือนกันก็เลยอยากชวนเธอไปปาร์ตี้นี้มาเป็นผีนอกกับโลงผูคู่กันไหม
จ้า
เยี่ยมเลยไว้เจอกันนะ
เจอกันจ้า เอ่อเต้นรำเหรอ ค่าบาท หมื่นดอลลาร์บ้าไปแล้ว ฉันไม่ใช่แวมไพร์มหาเศรษฐีสักหน่อย โถทำไงดีล่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ อืมรับสมัครพี่เลี้ยงเด็กเหรอ ฉันน่าจะทำได้นะ ไปหาเงินกันดีกว่า
เอ้ยอีกแล้วเหรอเออ เอ้ยที่นี่สินะ อ๋อเออ อืมดีขึ้นหน่อย
ซุปเปอร์พี่เลี้ยง
วิ่ง
เฮ้ย
มาถูกเวลาพอดีเลย
เออเออ เออ
ขอโทษที่บ้านรกนะทอมนี่พี่เลี้ยงใหม่ของลูก
<laughs> พี่เลี้ยงคนใหม่เหรอ
โชคดีนะ
คือ
<laughs>
โอ้
พี่ครับดูนี่สิ
เอ้ยคิดว่าทำได้เหรอดีนะเนี่ยที่ฉันมีพลังเคลื่อนไหวเร็ว
อ่า โอ้ โอ้โอ้ภาพของผม
ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
เออ เธอทำได้ไงเนี่ยเอ้ยเออโอ้โอ้
โอเคเสร็จแล้ว ขอให้สนุกนะ
เอ้ยนี่นี่
ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยเออ เออ
รู้เยอะเฮ้ยฉันต้องพักผ่อนแล้ว เฮ้ย ฮะ อู้บู ฮะมาบีบมันกันเถอะ ว้าวฉันทำได้ดีนะเนี่ย โตขึ้นฉันควรเป็นพนักงานกดสิวนะ เฮ้ย <laughs> พอใจสุดๆเฮ้ยแต่ฉันต้องการอีก <laughs> เฮ้ยว้าวเฮ้ยอู้ระเบิด glitter
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ว้าวโอ้ฉันดูวิบวับเหมือนเอ็ดเวิร์ดแล้วเนี่ย
<laughs> ว้าว นี่ <laughs> อ๋อ
เอ้ย หยุดเวลา
อ๋อ
โอ้ยมันได้ผลนะโอ้ยเกือบไปแล้วเชียว ทีนี้ต้องช่วยเขา เป่าลูกโป่งเร็วเป็นวิชาโปรดของฉันตอนเรียนที่ Academy Vampire นะ เอาละใกล้เสร็จแล้วฉันต้องปิดมัน Perfect ทีนี้ก็เช็ดปากเขาสักหน่อย
อ๋อ
ไปได้
เออ
เฮ้ย
โอ้เออเออ เออเซนไดยาเหรอ
เออไม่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 ฉันคือสุดยอดพี่เลี้ยงของเธอนะ
เออเออพี่เลี้ยงเซอร์ซ่าของผม
ทีนี้ไปนอนได้แล้วนะ
พี่ครับ
ทอมเธอเป็นอะไรเนี่ย
มีสัตว์ประหลาดตรงนั้นน่ะ
เอออายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ เห็นไหมมันก็แค่ต้นไม้
ขอบคุณครับพี่อืม
ฝันดีนะ เฮ้ยนี่ใครจัดปาร์ตี้กันนะ ฮะ
อยากลองดีใช่ไหม
เฮ้ย
จะวิ่งหนีหรือจะโดนจับตัว
ฮะ
ไม่พ้นเลยฮอลแลนด์
เฮ้ย
เออเซนไดยา
อย่าได้มาแตะต้องเขาอีก เอาละ
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณที่ไม่ช่วยอะไรเลย โอ้ยฉันจะไม่ใส่คอตูมนี่อีกแล้วโอ้ยเจ็บอ๋อ เฮ้ยเงินฉันหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยอย่าพี่เลี้ยงนั่นเฮ้ยเออเออได้เวลาเต้นแล้ว เฮ้ย แต่ฉันไม่กังวลใด
เฮ้ยทอม ทอมเธอโอเคไหม
โอ้ ฉันไม่กังวลกับมันแล้ว
เฮ้ย
no no แต่จ้าจ้า
โอ้ย
ตอนนี้ฉันไม่กังวลแล้วนะจะเออเออผมรู้จักเพลงนี้มันคือ Karma ของ Taylor Swift ฮะ Karma คือแมว
นี่เธอทำอะไรเนี่ยทำไมถึงเป็นแบบนี้เสียสติไปแล้วหรือไงอ่ะ
เออมันรักฉันฉันรักมันนะเออ
เฮ้ยบ้าจริงๆเลยเนี่ยฮะทำอะไรลงไป
พี่ก็อยากฟังด้วยเหรอ
โอ้ไม่เฮ้ยนี่มันเสียงดังเกินไปหูฉัน โอ้ยเฮ้ยฉันทนไม่ไหวแล้ว
แปดแต่แต่เออเออเออฮะเออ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 พี่ทำอะไรลงไปเนี่ย
ทำสิ่งที่ต้องทำยังไงล่ะเฮ้ย
เฮ้ยผมจะโทรบอกแม่อืม
เออเออเออนี่นี่ฟังฉันซะมองตาฉันซะ อ่า
เอ อ
ฟังพี่เลี้ยงของเธอซะ
เออฉันไม่เคยมีวิทยุ
และตอนนี้เธอเป็นแมว
ตอนนี้ผมเป็นเมียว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 
โอ้ยเกือบไปแล้วเชียว อุ๊ปส์
นะแต่แต่แต่เออเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยเอ้ยเป็นบ้าอะไรไปเนี่ยเออเดี๋ยว
อืมกระจกวิเศษเอ๋ยไม่เคยได้ผลเลยสักครั้งเดียว
พี่ครับ
โอ้เออเออทอมเอ้ยเออเออ
เออ ผมอยากไปสวนครับ
เออเออไปสวนเหรอเออ ถ้างั้นเช็คอากาศก่อนนะ ฮึบอุ้ยแดดจ้าจัง
เอออากาศดีนะ
เฮ้ยไม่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 เฮ้ยดวง
เอ้ย
ดวงอาทิตย์มันเออเออมันมันอันตรายอ่ะเราต้องเตรียมตัวนะ
เออฮะ
เอ้ยใส่นี่เอาไว้ซะ
เออ โอ้ อะไรเนี่ย เออเออเออล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ยเออเออ
แล้วก็หมวกด้วย
ไม่หมวกโปรดของผมเอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาใครเห็นก็ต้องหัวเราะแน่ๆเลยอ่ะเอ้ย
เฮ้ยไม่ต้องห่วงนะเราจะอยู่ทีมเดียวกันฮะ ฮะ
เออเออ
ไปกัน
เออไม่ผมไม่อยากไปเออ เอ
อืม
ย
เออ
เออ
ไม่รู้สึกปลอดภัยเหรอ
โอ้ ชุดสวยดีนี่ เฮ้ยครัวเหลียงผมไปที่ชิงช้ากันเออเออเออ
เออ โอ้โอ้ว้าวว้าวโอ้ไม่มีอะไรป้องกันแล้ว
เออเออ เออ เออเออทำเหมือนตัวเองอยู่คนเดียวเฮ้ยเฮ้ยเออนะ เออเนี่ย เออเออต้องมีคนแกว่งให้พี่ครับพี่ครับเนอะ เออ
ฉันอยู่นี่ บางทีน่าจะใช้ได้นะ อืมเออ เออเอื้อมอีกนิดอะ
เออเออเออ
ใช่ใช่แล้วเออดีใช่ไหมล่ะฮะเออลองนี่สิเออ
โอ้ย เอ้ย เอ้ย น่ารักดีนะ แหม่ เอ้ยพี่เลี้ยงฉันไม่ปกติจริงๆ